วิเคราะห์ข่าวเรื่อง ชื่นชมพลเมืองดี ช่วยลุงพิการมอไซค์ล้ม
เห็นข่าวที่ขมวดคิ้วไปก็หลายข่าวแล้วนะคะมาดูข่าวนี้หน่อยค่ะเป็นอุบัติเหตุอ้าวเป็นอุบัติเหตุแล้วทำไมไม่ขมวดคิ้วคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้ก่อนลุงแกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วปรากฏว่าคือไปเฉี่ยวชนท้ายรถดูนะจังหวะที่ลุงลงมาลุงเก็บอะไรและพลเมืองดีเข้ามาช่วยลุงยังไงคะ เห็นที่มือขวาของคุณลุงเสื้อน้ำเงินกระเพลกกระเพลกอยู่ไหมคะมองมุมนี้อาจจะไม่ชัดใช่ไหมคุณผู้ชมให้ดูจังหวะนี้ก่อนคือฝนมันตกถนนลื่นแหละลุงแกก็ค่อยชะลอยมาหักจากคันดำแต่ไม่ทันมาชนคันส้มๆคันแดงๆแล้วรถมอเตอร์ไซค์ลุงก็ล้มลงนี่พลเมืองดีมาช่วยเหลือแล้วนะ นี่มุมนี้อ่ะเดี๋ยวดูอีกทีนึงเห็นไหมคะพอชนไปแล้วรถล้มไปแล้วแล้วพลเมืองดีมาช่วย ลุงแกก็พยายามดันตัวเองประคองตัวเองเพื่อที่จะลุกขึ้นมาหลังจากนั้นค่ะโอ้โห ลุง หยิบ หยิบขาเทียม เอามาใส่ จังหวะนี้ช็อตนี้คนที่ได้ดูคลิปอะเป็นกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายอุปกรณ์มอเตอร์ไซค์นี่นี่นี่เห็นไหมคะในมือขวาของลุง freeze ภาพให้เห็นเลยนั่นคือขาเทียมหลายคนบอกว่าบีบหัวใจมากเลยอะและนี่พนักงานของร้านขายอุปกรณ์มอเตอร์ไซค์เนี่ยเอามาโพสต์ไว้นะคะและขอบคุณพลเมืองดีเสื้อสีกรมแจ็คเก็ตสีกรมในคลิปที่มาช่วยลุงด้วย คลิปนี้คุณผู้ชม พอเอ่อคนเห็นเนี่ย ฝั่งเจ้าของกระบะส้มอ่ะเขาก็ไม่ได้เอาเรื่องนะเขาก็เข้าใจไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายอะไรแล้วคุณลุงเองอ่ะก็ขอบคุณพลเมืองดีที่ใจดีมาช่วยเหลือพอคลิปแชร์ไปคนมาคอมเมนต์เยอะเลย คอมเมนต์ชื่นชมพลเมืองดีคนนี้ค่ะบอกว่าขอบคุณพี่ที่มาช่วยพยุงขอบคุณพี่เจ้าของรถที่ไม่เอาเรื่องลุงนะคะขอบคุณเจ้าของรถสีส้มด้วยค่ะที่เห็นใจคุณลุงพี่คือคนดีของโลกใบนี้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นจริงๆแล้วก็เห็นแล้วหลายคนบอกว่าใจฟูขึ้นมาเยอะเลยคนไทยมีน้ำใจเนี่ยน้องผู้ชายลงมาช่วย เนี่ยค่ะก็ เป็นห่วงด้วยนะคะอุบัติเหตุคุณลุงแกก็ใส่ขาเทียมแล้วก็ขับขี่รถ ช่วงนี้นี่ฝนตกถนนลื่นด้วยแต่เนี่ยแหละค่ะเป็นคลิปที่คนชื่นชมเลยเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
หัวข้อที่หนึ่ง หลักธรรมเพื่อการพัฒนางานพัฒนาคนและสังคม จากข่าวเกี่ยวข้องกับหลักธรรมสังคหวัตถุสี่ อัตถจริยา การทำตนเองให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เป็นคนไม่นิ่งดูดาย รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งในคลิปคือมีพลเมืองดีช่วยเหลือคุณลุงพิการที่ใส่ขาเทียมขับมอไซค์เสียหลักแล้วรถล้ม พลเมืองดีก็ไม่รอช้ารีบเข้ามาช่วยจับรถขึ้นทันที หัวข้อที่ สอง ความเป็นพลเมืองดี ในคลิปข่าวดังกล่าวพลเมืองดีมีจิตใจช่วยเหลือคุณลุงที่รถล้ม เป็นพลเมืองดีของสังคม มีความเสียสละช่วยเหลือ มีคุณสมบัติของบุคคลที่เป็นพลเมืองดี หัวข้อที่ สาม สันติวัฒนธรรม ในข่าวมีการช่วยเหลือกัน มีความเมตตากรุณา การปฏิบัติต่อกันด้วยความมีน้ำใจ เป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมในการสร้างสันติวัฒนธรรม ทำให้สังคมน่าอยู่ เป็นลักษณะของสังคมสันติสุข